สวัสดีค่ะเพื่อนๆ หลายๆคนที่ดูคลิปของเรานะ ก็คงจะเคยเห็นเจ้าสองตัวนี้แล้วเนาะ นี่ก็คือเจ้ามอมแมมนะคะ แล้วก็น้องหมูมินนะ อีกตัวหนึ่งตัวสีขาวนะคะ ตัวนี้เลย ก็วันนี้เป็นวันที่ครบรอบ 5 ปีที่เรารับ2ตัวนี้มาเลี้ยงแล้วนะ มันเริ่มจากว่ามีแมวตัวหนึ่งนะคะ หลุดเข้ามาในบ้านเรานะ เป็น American Shorthair นะคะ ซึ่งมันฉลาดมากๆเลยอะ ตอนนั้นตกใจนะ แมวเข้ามาในบ้านไม่รู้จะทำยังไงดีนะคะ กลัวจับไม่ได้อีกทีนึงนะ ก็เลยรีบจับมันนะคะ แล้วก็เอาไว้ใส่ไว้ในห้องน้ำก่อนนะ ปรากฏว่ามันเก่งมากเลยนะคะ มันเปิดกลอนประตูออกมาได้เองเนาะ ทำให้เรารู้ว่า อุ๊ย แมวมันฉลาดมากเลยนะคะ อันนั้นเป็นครั้งแรกในชีวิตที่เราเห็นแมวเปิดประตูเลยนะ แล้ววันนั้นที่แมวตัวนี้หลุดเข้ามาในบ้านนะ เป็นวันที่เรากำลังท้อแท้กับชีวิตเรามากๆเลยนะ เพราะว่าอีกวันหนึ่งอ่ะ มันเป็นตอนกลางคืนนะวันนั้น ตอนเช้าเราจะต้องไปเหมือนกับ ออก outing กับที่ทำงานนะ ซึ่งหลายๆคนก็คงจะมีความรู้สึกนี้เนาะว่าคนที่ทำงานน่ะ เราไม่ได้อยากจะไปเนาะ เราอยากอยู่บ้านนี่แหละ ทีนี้พอมีแมวหลุดเข้ามา มันก็ทำให้รู้สึกว่าอุ๊ย มีอะไรทำนะ ตื่นเต้น แล้วมันก็อ้อนมากเลยนะคะ มันเดินตามเราไปทุกห้องเลยนะ เราก็เลยเริ่มมองหาว่าจะเอาแมวมาเลี้ยงนะคะ ก็เริ่มหาจากแบบแมวพันธุ์ต่างๆเนาะ ว่าจะไปซื้อแมวพันธุ์สวยๆมาเลี้ยงนะคะ แต่ก็ดันไปเจอนะ โพสต์บน Facebook ของเพจนี้นะคะ ก็ไปเจอไอ้ตัวนี้นะ น้องมอมแมมนะ ดูตามันแป๋วแหววมากเลยนะคะ ก็เลยสงสารน่ะ เราอยู่แถวบางนานะ ดังโดนขับรถไปถึงพระราม5เลยนะคะ เกือบ60โลอ่ะ ไปรับมันนะ ทีนี้ตอนที่คุยกับคนที่ช่วยแมวเอาไว้คนแรกนะคะ เขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเจ้าตัวเนี้ยมันมีพี่น้องอีกนะ อีก6ตัวนะ แต่ว่าเป็นตัวเมียนะ เป็นลายแบบนี้ สนใจจะรับไปอยู่ด้วยอีกสักตัวหนึ่งไหม น้องจะได้มีบ้านนะคะ ตอนนั้นก็คือเราก็ยังไม่เคยเลี้ยงแมวเนาะ ไม่รู้ว่าภาระมันยิ่งใหญ่แค่ไหนนะคะ เราก็คิดว่าแค่ตัวเดียวก็คงจะปวดหัวจะแย่แล้วเนาะ แต่ก็ด้วยความสงสารนะคะ ก็คุยกับเขานะ แต่ยังคุยกันไม่เคลียร์นะคะว่า อ่ะอีกตัวหนึ่งก็ได้นะ จะได้ช่วยกัน เอ๊ะ แต่ว่าเราขอคิดดูก่อนนะ อะไรแบบนี้นะคะ แต่วันที่ไปรับจริงๆนะ เขาเอาใส่กล่องที่เป็นลังที่ใส่นม UHT นะ แล้วก็เจาะรูเนาะ ด้วยความที่เราแบบมันก็มืดค่ำแล้วเนาะ กว่าเราจะขับรถไปถึงหลังเลิกงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รีบยกลังนะ ขึ้นมาบนรถนะคะ แล้วก็บึ่งกลับบ้านนะ แวะเมกะบางนาซื้ออุปกรณ์ทุกอย่างเกี่ยวกับการเลี้ยงแมวนะคะ แล้วก็กลับมาถึงบ้านนะ พอเปิดลังออกมานะทุกคน สภาพที่เห็นคือสภาพนี้นะ น้องก็คืออยู่ในลังกัน2ตัวแบบนี้แล้วนะ แล้วก็หมูมินนะกระพริบตาเสร็จแล้วแมปแมปแมปน่าสงสารมากเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆดูในคลิปนะ จะเห็นเห็บหรือหมัดก็ไม่รู้นะ สวนสนามอยู่เต็มตัวมันเลยนะคะ แล้วก็ผอมมากนะ มีแต่ซี่โครงนะคะ แล้วก็ด้วยความที่เราไม่เคยเลี้ยงแมวเบบีแบบนี้นะ ดู ตามอมแมมในคลิปนะคะ มันจะมีลักษณะเหมือนกับเด็กเบบีนะที่มีพัฒนาการทางสมองที่ผิดปกตินะคะ คือตาเขาจะคุมให้อยู่นิ่งกับที่ไม่ได้นะ เราก็เลยคิดว่าโอ๊ยตายแล้วฉันต้องเลี้ยงแมวที่พัฒนาการช้าแน่ๆนะคะ
หลังจากนั้นเราก็พาน้องไปหาสัตวแพทย์นะคะ ก็ไปถ่ายพยาธิต่างๆเนาะ แล้วก็หมัดมันนะคะ เป็นอะไรที่ยากมากเลยนะ เพราะว่าแมวอ่ะเขาเช็คอายุจากฟันนะ มันก็อายุประมาณแค่2อาทิตย์เองนะคะ การใช้ยาหยดอ่ะค่อนข้างอันตรายนะ เราก็เลยต้องทาแป้งให้มันนะคะ แล้วก็ห้ามให้มันเลียนะ ต้องนั่งเฝ้าอยู่อย่างนั้นนะคะ 2-3 ชั่วโมงเนาะ แล้วน้องก็คือขาวสะอาดสดใสนะคะ ตอนนั้นน่ะมอมแมมตัวยังไม่ดำขนาดนี้นะคะ
เราก็เลยตั้งชื่อให้มันว่ามอมแมมนะ เพราะว่าตัวมันเทาๆดำๆนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งตอนแรกจะตั้งชื่อว่ามูมามนะ แต่ว่ามันดันกินน้อยนะคะ ตัวที่กินเยอะคือเจ้าตัวนี้นะ คือมันกินเยอะอย่างนี้จนถึงตอนโตเลยนะทุกคน มันก็จะกินขนมแมวเลียแบบเนี้ยทุกวันเลยนะ เราก็กลัวมันจะเป็นโรคไตก็คือให้วันละครึ่งซองนะ ก็คือ1ซองนี้กิน2ตัวเท่านั้นนะคะ แต่น้องก็หาเงินค่าขนมเองได้อยู่นะคะ 2ตัวนี้ก็บอกหวยแม่นอยู่นะ มอมแมมก็บอกเลขท้าย2ตัวถูกตั้ง2รอบแล้วนะคะ หมูมินก็บอกรางวัลที่1ผิดไปแค่1ตัวเองนะ ก็คือไม่ได้สักบาทเลยนะคะ ถ้าบอกรางวัลถูกก็จะได้ขนมไฮโซแบบนี้เลยนะ ก็โชคดีนะที่2ตัวนี้ก็เรียนรู้ได้ไวพอสมควรนะคะ เจ้าหมูมินน่ะจะเป็นผู้นำมากกว่านะ เป็นบิ๊กบอสนะคะ มันก็จะทำก่อนนะ แล้วก็มอมแมมมันก็จะเรียนรู้ตามนะคะ แต่เรื่องที่ไม่ต้องสอนเลยก็คือเรื่องกินนะ กินได้อัตโนมัติก็กินเยอะแล้วก็กินไปแย่งของคนอื่นอีกต่างหากนะคะ แต่ถ้าเรื่องเล่นหรือว่าอะไรใหม่ๆนะ มอมแมมจะช้ากว่า พี่มากๆเลยนะคะ จริงๆไม่รู้ว่าใครเป็นพี่เป็นน้องนะ แต่ก็คือรู้สึกว่ามอมแมมน่ะ ต้องใช้เวลามากกว่านะคะ เนี่ยเพื่อนเขาเล่นกันแล้วนะกว่าจะมานะคะ กว่าจะเข้าใจเพื่อนก็เล่นจนเบื่อแล้วนะ แล้วน้องหมูมินก็ชอบนอนทับมอมแมมแบบนี้นะ ตั้งแต่เล็กจนโตเลยทุกคน พอรู้ตัวอีกทีเจ้าสองตัวนี้ก็กลายเป็นสภาพอึ่งอ่างแบบนี้แล้วนะคะ มอมแมมคืออ้วนเพละมากเลยนะ พุงลากทราย หมูมินก็อ้วนขึ้นนะคะ แต่ว่าน้อง active กว่านะ ก็เลยมีมอมแมมที่ดูแบบอ้วนเป็นสัตว์ประหลาดเลยนะคะ แล้วก็กินหญ้าเก่งมากเลยนะ กินเหมือนกับแบบกินเหมือนวัวหรือหมีแพนด้าเลยนะคะ เนี่ยชอบมากเลยเนาะ นอกจากนี้ก็ยังมีความสามารถพิเศษที่ทั้งสองตัวทำได้ก็คือการฟ้อนรำแบบนี้นะคะ มอมแมมก็ฟ้อนผีมดได้นะ สวยงามนะคะ แล้วนี่ก็เป็นสภาพ2ตัวนะ ตอนที่โรงงานหมิงตี้ระเบิดแล้วก็ไฟไหม้ ก็เลยต้องพากันอพยพไปอยู่ที่อื่นนะคะ มันก็ตื่นกลัวมากเลยเนาะ เราก็เลยพยายามอยากฝึกมันออกไปเดินเล่นบ้างนะคะ แต่สภาพก็ออกมาอย่างที่เห็นนะ คือแบบว่าใส่สายจูงไม่ได้นะคะ ไปซื้ออันใหม่มาแกก็ถอดได้อีกนะ
และยังมีอีกช่วงหนึ่งที่เราต้องไปทำงานต่างจังหวัด2ปีเต็มๆเลยนะคะ 2ตัวนี้มายืนรอเกาประตูอยู่หน้าห้องนะ โอ้ยเศร้ามากเลยนะคะ แล้วมันก็ยังมีจังหวะที่เราพลาดอีกนะ ก็คือว่าไอ้2ตัวนี้มันเป็นตัวผู้ตัวหนึ่งตัวเมียตัวหนึ่งเนาะ มันก็เลยมีลูกกันเองนะคะ แมวมันโตเร็วมากเลยนะ เราก็รู้ว่ามันต้องทำหมันแต่ก็ไม่ทันนะคะ รู้ตัวอีกทีก็คือแป๋วๆแบบนี้แล้วนะ มีตัวหนึ่งที่แบบว่าหน้าเป็นจมูกดำแบบนี้ด้วยนะคะ ตลกมากเลย คุณพ่อก็เลยต้องกลายเป็นกบนะ ส่วนคุณแม่ก็ต้องกลายเป็นคุณยายแบบนี้นะคะ กว่าจะเข้าที่นะ เพราะว่าทำหมันเสร็จแล้วจำกันไม่ได้นะคะ ส่วนลูกๆก็คือตอนนี้หาบ้านให้ทุกตัวแล้วนะ แล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีแล้วนะคะ มูมินก็คือวันที่น่ารักจะน่ารักมากเลยนะ จะนิ่งมากเลยนะคะ ส่วนวันที่ดื้อก็ดื้อสุดๆเลยนะ ตัวนี้นะคะ ทุกตัวก็น่ารักมากๆเลยนะ ใครชอบมอมแมมหมูมินก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องสองตัวหน่อยนะคะ วันไหนหวยใกล้ออกก็มาถามแมมมินได้นะ แต่จะบอกหรือเปล่าก็ขึ้นอยู่กับอารมณ์และการพักผ่อนที่เพียงพอนะคะ สำหรับวันนี้เราก็ไปก่อนแล้วนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ